เพราะฉะนั้น ที่สุดของชีวิตมันก็สูงที่สุดได้เท่านี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะ มันดีที่สุดได้เท่านี้นะ ใครพบสิ่งที่ดีกว่านี้อีกไหม พบช่วยมาบอกหน่อยนะ ถ้าอะไรมันดีกว่านี้ช่วยมาบอกหน่อย พระพุทธเจ้าเนี่ยสูงสุดแล้วท่านบอกสูงสุดแล้วเราพบเท่านี้แหละ สูงสุดแล้วเราพบสิ่งที่ดีที่สุดคืออริยสัจสี่นี่แหละ ที่ดีที่สุดแล้วที่เราค้นพบ มากกว่านี้เราก็ไม่พบ บำเพ็ญอยู่20ประสงค์ไขเศษแสนกัปก็พบเท่านี้ไอ้หมุนเวียนหมุนเวียนอยู่นะมีแต่เลวกว่านั้นเท่านั้นไอ้ก่อนหน้านั้นนะมีแต่เลวกว่านั้นร้ายกว่านั้นร้ายกว่านั้นแต่ดีสุดเนี่ยพระพุทธเจ้าค้นพบอย่างนี้ดีกว่านี้ไม่มี เพราะฉะนั้นดีสุดคือใจไร้ทุกข์ แล้วก็เกิดร่างกายและเหตุการณ์เนี่ยที่แข็งแรงร่างกายแข็งแรงได้มากที่สุดเหตุการณ์ดีได้มากที่สุดโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยน้อยที่สุดเหตุการณ์ร้ายน้อยที่สุด ดีที่สุดได้เท่านี้ บางครั้งก็ไม่มีโรคไม่มีเหตุการณ์ร้าย เลยแต่บางครั้งมันก็มีบ้างแต่มันมีน้อยที่สุดเท่าที่มันเป็นไปได้ ดีที่สุดได้เท่านี้ชีวิต พอใจไหมเท่านี้พอใจไหม อยากได้มากกว่านี้ไหม <laughs> สมัยไม่อยากได้มากกว่านี้ <laughs> มีมากกว่านี้คือไม่มีทุกข์เลยทำไง ปรินิพพานไปซะศูนย์ไปเลยนะยังมีดีกว่านั้นอีกนะพระพุทธเจ้ายังให้ดีกว่านั้นอีกแต่ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่นะสูงสุดได้แค่นี้ สูงสุดได้แค่นี้ถ้าคุณมีชีวิตอยู่หนึ่งใจไร้ทุกข์สองร่างกายแข็งแรงได้มากที่สุดโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีเลยหรืออาจจะมีเป็นบางคราวบางคราวไม่มีบางคราวมีก็เรียกว่าโรคภัยไข้เจ็บน้อยที่สุดก็แล้วกันเกิดเหตุการณ์ดีได้มากที่สุดเกิดเหตุการณ์ร้ายน้อยที่สุด ในขณะที่มีชีวิตอยู่ สูงสุดได้แค่นี้สัจจะในโลกอื่นจากนี้ไม่มีแล้วพระพุทธเจ้าค้นหมดแล้วทุกอย่างในโลกสูงสุดได้แค่นี้ เราอยากได้มากกว่านี้คือไม่ต้องมีทุกข์เลยทำไง ปรินิพพานศูนย์เลย ไม่ต้องมาเกิดอีก ดับศูนย์เลยอันนี้ไม่ต้องมีทุกข์ใดๆเลยทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายไม่มีอะไรเลยศูนย์ไปเลยสบาย เห็นไหมพระพุทธเจ้ามีวิธีที่ดีที่สุด นะ อย่างนี้เป็นต้น นี่คือสัจจะที่ดีเยี่ยมที่สุด นอกนั้นนะกลับกัน นอกนั้นนะกลับกัน แต่จริงๆแล้วเอาอย่างนี้ก่อนจริงๆแล้วจากพฤติกรรมใหม่เนี่ย พระพุทธเจ้าพบนะมันไม่มีทุกข์ใดๆเลยนะ จากพฤติกรรมใหม่ที่ปฏิบัติอริยสัจสี่ได้ถูกตรงเนี่ยมันไม่มีทุกข์ใจไม่มีทุกข์กายไม่มีเรื่องร้ายใดๆเลยนะ มีแต่ วิบากดีเท่านั้นไม่มีวิบากร้ายเลย มีแต่วิบากดีเท่านั้น นี่คือสุดยอดที่สุดแล้วที่ท่านค้นพบมันไม่มีทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายเลย จะมีอะไรดีกว่านี้ไหม ไม่มีแถมมีวิบากดีด้วยเป็นวิบากดีซ้อนเข้าไป เป็นวิบากดีซ้อนเข้าไป ที่อธิบายแล้วเนี่ยมันทำให้ร่างกายแข็งแรงทำให้เราเอาเวลาไปทำดีไม่ทำชั่วเป็นตัวอย่างที่ดีกับผู้อื่นเหนี่ยวนำผู้อื่นให้เป็นตาม นะเป็นพลังเหนี่ยวนำกันเป็นพลังสันนิธานเกิดวิบากดีต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์เลย ซ้อนแล้วยังกลายเป็นวิบากดีที่ดูดสิ่งดีเข้ามาผลักดัน โรคเรื่องร้ายเก่าให้เบาออกไปวิบากร้ายเก่าอันเป็นโรคเป็นเรื่องร้ายเก่าก็ถูกผลักดันออกไปให้เบาออกไป ดีไหม มันดีที่สุดแล้ว เห็นไหมล่ะจริงๆแล้วจากพฤติกรรมใหม่ดีสุดไหมดีสุดเลยไม่มีเรื่องร้ายเลยไม่มีวิบากร้ายเลยไม่มีทุกข์ใจไม่มีทุกข์กายไม่มีเรื่องร้ายไม่มีวิบากร้ายเลยมีแต่วิบากดีเท่านั้นนะ วิบากคือพลังสร้างผล มีแต่พลังสร้างผลที่ดีเท่านั้นไม่มีวิบากร้ายเลยดีไหมโอ้โหสุดยอดแล้วจะเอาอะไรกว่านี้ เรื่องร้ายก็ไม่มีมีแต่เรื่องดีมีอะไรดีกว่านี้ไหม ไม่มีแล้ว ทุกข์ใจก็ไม่มี โรคเรื่องร้ายก็ไม่มี มีแต่ความแข็งแรงมีแต่เรื่องดีเท่านั้น โอ้จะเอาอะไรอีก มีแต่เรื่องดีแถมไปดันโรคเรื่องร้ายเก่าให้เบาได้ด้วยดีไหมโอ้โหดีสุดๆแล้วล่ะอาจารย์ว่าสุดๆแล้วมันไม่มีอะไรดีสุดๆกว่านี้อีกแล้ว นี่คือสุดยอดแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว มันไม่มีอะไรมีคุณค่ากว่านี้แล้วในโลก ไม่มีอะไรมีคุณค่ากว่านี้แล้วในโลก แต่ถ้าไม่อยากอยู่ต่อไม่อยากรับเศษวิบากใดๆเลยเป็นไง ก็ทำได้ด้วยใช่ไหมทำไง ปรินิพพานเลยสู้เลยมันต้องมาเกิดอีก จบเลย สามารถสูญได้ด้วย โอ้มีให้ครบเลยนะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีให้ครบเลยนะ อาจารย์ก็ไม่รู้จะเอาไงแล้วนะครบเลยนะ เนี่ยครบสุดๆแล้วล่ะของพระพุทธเจ้าเนี่ย นะสุดๆเลย นะขนาดมีโรคมีเรื่องร้ายเศษวิบากแทรกเข้ามายังไร้ทุกข์ใจได้อีกโอ้โห ซ้อนเข้าไปได้อีกตลอดเลย นะอย่างนี้เป็นต้น นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่พระเจ้าตรัสรู้ เพราะฉะนั้นถ้าเราสรุปนี่ก็คือสรุปก็คือ ถ้าเราปฏิบัติอริยสัจสี่ได้ ชีวิตเราก็ไร้ทุกข์ใจมั่นคงยั่งยืน และ มีประสิทธิภาพสูงสุด ในการลดปัญหาทุกปัญหาในโลกใช่ไหม ชีวิตเราพฤติกรรมใหม่ไม่สร้างปัญหาใดๆเพิ่มเลย และ มีประสิทธิภาพสูงสุดในการ ลดปัญหาทุกปัญหาในโลกในการแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลก ไม่ว่าร่างกายเหตุการณ์ใดๆมีประสิทธิภาพสูงสุดในการแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลก แต่ บางครั้งที่มีวิบากร้ายแทรก แก้ได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องรู้วันนี้แก้ไม่ได้แม้แก้ไม่ได้ทุกข์ใจไหมไม่ทุกข์ใจ แม้แก้ไม่ได้มันอยู่ไปตลอดไหมไม่อยู่ไปตลอดสุดท้ายมันก็ดับไป แม้แก้ไม่ได้ มันแรงกว่าที่ทำมาหรือน้อยกว่าที่ทำมา น้อยกว่าที่ทำมานะ แม้แก้ไม่ได้แต่มันก็แรงน้อยกว่าที่เราทำมานะ เพราะมีดีดันออก นี่มันสุดยอดไปล่ะแล้วสุดท้ายมันดับไปไหมดับไปด้วยนี่แม้แก้ไม่ได้นะขนาดแก้ไม่ได้ยังไม่ทุกข์ใจอีกและไอ้ที่เป็นน่ะเป็นไงยังน้อยกว่าที่เราทำมาอีกดีไหมดีแล้วแม้แก้ไม่ได้อย่างนั้นสุดท้ายดับไปไหมดับไปอีกโอ้โห <laughs> ยอดเยี่ยมเลยวิชาพุทธะ ตรงกันข้ามทีนี้ตรงกันข้าม กับไม่ได้ปฏิบัติอริยสัจสี่คือไม่ได้ปฏิบัติอริยศีลนี่แหละ ไม่ได้ปฏิบัติอริยสัจสี่ ผลตรงกันข้ามเลยเป็นไงความทุกข์ใจมากขึ้นทุกวันไหมมากขึ้นไปเรื่อยๆๆๆการแก้ปัญหาร่างกายประสบความสำเร็จมากขึ้นหรือน้อยลงน้อยไปเรื่อยๆน้อยไปเรื่อยๆอาจจะแก้ได้บางครั้งที่วิบากดีออกฤทธิ์แต่ ยั่งยืนไหมไม่ยั่งยืนหรอกหมดวิบากดีนั้นร้ายกษัตริย์เราแย่ นะสุดท้ายแก้ปัญหาร่างกายสำเร็จไหมไม่สำเร็จสุดท้ายพ่ายแพ้ เหตุการณ์ล่ะเหตุการณ์ร้ายก็แก้ได้น้อยลงน้อยลงน้อยลงอาจจะแก้ได้บ้างตอนมีวิบากดีช่วย มันก็แก้ได้แต่ยั่งยืนไหมไม่ยั่งยืน หมดวิบากดีวิบากร้ายกับสัตว์ก็แย่ไปอีกแล้วสุดท้ายแก้วิบากร้ายแก้เรื่องร้ายสำเร็จไหมไม่สำเร็จ นี่คือสัจจะอย่างนี้ สรุปแล้วการไม่ได้ปฏิบัติอริยสัจสี่ นะแต่ปฏิบัติหายนะสัจสี่แทน <laughs> ความอยากนี่แหละนะ ปฏิบัติความอยากสัจสี่ก็แล้วกันเอา ให้มันชัดๆไม่ได้ปฏิบัติอริยสัจสี่แต่ปฏิบัติความอยากสัจสี่ <laughs> ปฏิบัติ ความอยากสัจสี่นี่แหละนะ อยากอะไรก็ช่างไปคิดเอาเอง <laughs> ปฏิบัติความอยากสัจสี่แทน นะ เกิดอะไรขึ้น นะทุกข์ใจก็ทุกข์ที่สุดในโลก ทุกข์ใจก็ทุกข์ที่สุดในโลก เป็นไง ประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาก็ อะไร น้อยที่สุดในโลก ประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาย่ำแย่ที่สุดในโลกใช่ไหม ไร้ประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาที่สุดในโลก มันไม่ใช่ไร้อย่างเดียวมันเพิ่มปัญหามากที่สุดในโลกด้วย อย่าว่าแต่ว่าประสิทธิภาพในการแก้เลยมันไม่มีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาใดๆเลย เงี้ยการ ปฏิบัติหายนะสัตว์สี่นี่ความอยากสัตว์สี่นี่นะ ไล่ไป <laughs> มันอยากตั้งแต่มันก็เนาะ ทุกข์นะมันก็นั่นแหละทุกสมุทัยนิโรธมรรคมันก็กลับหัวกันหมดแล้วมันจะเอาแต่สุขเนาะมันจะเอาแต่สุขอยากแต่สุขแต่สุขเนาะ มันจะเอาแต่สุขเอาแต่อยาก เป็นไงนิโรธก็ไม่ได้แล้วมันมีแต่พิโรธแล้ว นิโรธก็ไม่มีแล้วมีแต่พิโรธนะ มรรคก็ไม่มีแล้วนะ มันมีแต่พิโรธมีแต่โกรธที่ไม่ได้ตามที่อยาก มันจะเอาแต่สุขลวงกันแหละใช่ไหมแล้วมันก็อยากอยากอยากอย่างนั้นแหละใช่ไหมไม่ได้สมอยากมันก็มีแต่พิโรธพิโรธอย่างนั้นมีแต่กลัวกังวลหวั่นไหวกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไป นะถ้าไม่ได้สมอยากก็พิโรธเลยใช่ไหมทุกข์เลยพิโรธเลยนี่แหละมันไม่มีนิโรธหรอกมีแต่พิโรธ นะ มรรคมันไงมันก็ไม่มีมรรคแล้วใช่ไหมมรรคมีองค์แปดมันก็เป็นมิจฉาไปแล้วใช่ไหม ไม่ใช่มรรคแล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นมิจฉาแล้วเป็นความหลงแล้วใช่ไหมมันเต็มไปด้วยความหลง นะมันมิจฉามันผิดทางไม่ใช่มรรค ไม่ใช่สัมมามรรคแล้วมันเป็นมิจฉามรรค ก็มีแต่มิจฉา นี่แหละ นะอะไรนะความอยากสัตว์สี่ มันไม่ได้ปฏิบัติอริยสัจสี่หรอกมันปฏิบัติความอยากสัตว์สี่เนี่ยนะ ความอยากสัตว์สี่มันเป็นอย่างนี้แหละนะ ผลคือ ทุกข์ตลอดกาล ผลคือเพิ่มทุกข์ใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆการแก้ปัญหาทุกข์กายกับเรื่องร้ายเป็นไง มีประสิทธิภาพไหมไม่มีประสิทธิภาพเลยไม่มีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาทุกข์กายกับเรื่องร้ายเลย ไม่มีประสิทธิภาพเลย ไม่มีประสิทธิภาพเลย นะนอกจากไม่มีประสิทธิภาพแล้วเป็นไง มันเพิ่มทุกข์กายกับเรื่องร้ายด้วยใช่ไหม มันเพิ่มทุกข์กายกับเรื่องร้ายด้วย ตกลงมันมีประสิทธิภาพในการเพิ่มปัญหาต่างๆเท่านั้น มันไม่มีประสิทธิภาพในการลดปัญหาเลย เนี่ยการปฏิบัติความอยากสัตว์สี่หรือหายนะสัตว์สี่นี่นะ มันไม่มีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาใดๆเลย แต่มันมีประสิทธิภาพในการเพิ่มปัญหาทุกปัญหา ฤทธิ์ของมันคือเพิ่มปัญหาทุกปัญหา เอ้าแต่ทำไมมันแก้ได้เป็นบางคราวล่ะมันเกิดจากการปฏิบัติหายนะสัตว์สี่นั่นไหม ไม่ได้เกิดจากการปฏิบัติความอยากหรือหายนะสัตว์สี่นั่นมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเกิดจากอะไร ทำไมแก้ปัญหาได้ มันเกิดจากความดีที่เคยทำมานะมาช่วยวิบากดีหนุนเฉยๆนะ วิบากดีที่ทำมาแต่ปางไหนปางไหนก็แล้วแต่ปางนี้หรือปางไหนก็แล้วแต่ วิบากดีช่วยเฉยๆนะไอ้ที่แก้ได้แต่ไม่ใช่อะไรนะ ไอ้แก้ปัญหาร่างกายกับเหตุการณ์ร้ายได้สำเร็จนะ วิบากดีช่วยเฉยๆ เพราะอะไรเพราะว่าคนเราเนี่ยนะมันเคยทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้เวลาทุกข์เข็ดเขี้ยวอ่อนขี้แก่มันก็หันกลับมาทำดีเหมือนกันทำชั่วต่อไม่ได้แล้วหันกลับมาทำดีทำดีเขายังชั่วมีคนทำตัวอย่างที่ดีให้ดูมาทำดีเขายังชั่วแล้วก็ทำดีไปเขายังชั่วได้รับผลดีทำดีไปดีไปแต่กิเลสไม่ลดเป็นไงสุดท้ายเอาองค์ประกอบดีๆกลับไปทำชั่วอีก มันความอยากมันไม่ลดมีองค์ประกอบดีๆไปทำชั่วมีไหมคนมีไหม มีนะอย่าคิดว่าไม่มีนะ เคยเห็นคนร่ำคนรวย คนมีอำนาจวาสนาคนมีชื่อเสียงคนมีความสามารถแล้วเอาองค์ประกอบเหล่านั้นไปทำชั่วเคยเห็นไหม นั่นแหละนั่นแหละ เพราะมีความอยากมากๆองค์ประกอบดีๆไปทำชั่ว องค์ประกอบดีๆได้จากกุศลที่ตัวเองทำมานั่นแหละ พระพุทธเจ้าถึงตรัสนะมีนะในสุขิตาสูตรนี่โอ้ได้องค์ประกอบดีๆมีคนช่วยมีองค์ประกอบดีๆเยอะแยะแต่สุดท้ายต้องเวียนกลับไปเป็นทุกขตะสูตร คือกลับไปทุกข์ เวียนกลับไปทุกข์อีกไปช่วยอีกเหมือนเดิม เพราะแม้ยังไม่ได้บรรลุธรรมไม่ได้บรรลุอริยสัจสี่อย่าคิดว่าไม่มีสิ่งดีๆคอยช่วยนะมีไหมคนเขาล้างทุกข์ใจไม่ได้แต่ว่าโอ้โหได้องค์ประกอบดีๆมีไหมมีนะ มีองค์ประกอบดีๆช่วยอยู่เป็นกุศลเก่าที่ทำมา เนี่ยบางทีก็มีกุศลเก่ามาช่วยอยู่เคยเห็นไหมพวกกินเหล้าสูบบุหรี่แล้วยังไม่เป็นโรคอะไรเคยเห็นไหม นั่นแหละนั่นแหละ กินเข้าไปเสพเข้าไปกินอาหารรสจัดกินอาหารเนื้อสัตว์แต่ก็ยังไม่ป่วยอะไรเคยเห็นไหม นั่นแหละ นั่นแหละมีองค์ประกอบดีๆช่วยมีวิบากดีเก่าช่วยแต่ใช้ไปแล้วหมดไปเรื่อยๆไหมหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆนะพอวิบากดีนั้นหมดเป็นไงคราวนี้ เจ๊งเลย เจ๊งกระโบเลย <laughs> วิบากร้ายออกฤทธิ์แต่ซวยตายเลยที่นี่นะทั้งโรคทั้งเรื่องร้ายรุมเร้าแก้ก็ไม่ได้ที่นี่มันไม่มีวิบากดีช่วย มันไม่มีวิบากดีช่วย นี่เป็นสัจจะอย่างนี้นะอย่าคิดว่ามันไม่มีนะวิบากดีเนี่ย มันมีอยู่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสอยู่ ท่านจึงตรัสในพานวรรคว่า คนที่มีวิบากดีช่วยนี่แหละนะ พวกเป็นในพานวรรคท่านตรัสว่ายังไงตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล เป็นไงคนโง่เขลา ที่มีวิบากดีหนุนนี่แหละนี่หนุนนี่แหละ นะวิบากดีหนุน ยังเข้าใจว่ามีรสหวาน ทำบาปทำชั่วนะ แต่มันยังไม่ให้ผล คนโง่เขลาเข้าใจว่ามีรสหวานเพราะมันไม่รู้ว่าไอ้ที่มัน ได้ผลนั้นมันไม่ใช่อะไรหรอกนะคุณมีวิบากดีเก่าช่วยเฉยๆหรอก มันถึงยังไม่ให้ผล คนโง่เขลาเข้าใจว่ามีรสหวาน แล้วก็ชดใช้วิบากแล้วก็ใช้วิบากดีนั้นหมดไปหมดไปทำจะชั่วเพิ่มชั่วเพิ่มเป็นไง แต่บาปให้ผลเมื่อใดทีนี้วิบากดีหมดแล้ว ไม่มีวิบากดีช่วยบาปให้ผลเมื่อใดเป็นไงคนโง่เขลาย่อมประสบทุกข์เมื่อนั้น นั่นแหละเมื่อนั้นละทุกข์ไม่มีทางออกเลยแก้ปัญหาไม่ได้เลยแก้ปัญหาไม่ได้เลยแต่เขาจะหลงว่าที่เขาแก้ปัญหาได้เพราะเขาทำชั่วนั่นน่ะใช่ไหมที่เขาทำชั่วนั้นมันจะแก้ปัญหาได้เขาทำชั่วมันจะแก้ปัญหาได้มันหลอกเขาแท้ที่จริงที่เขาแก้ปัญหาได้เพราะเขาทำชั่วหรือดีเก่าหนุน ดีเก่ามันหนุนเฉยๆหรอกไอ้ทำชั่วก็เป็นชั่วเป็นวิบากร้ายหนุนเข้าไปเป็นวิบากร้ายเพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไปแล้วดันวิบากดีออกไปด้วยนะวิบากดีที่รับก็ทยอยหมดแถมถูกชั่วที่ตัวเองทำดันออกไปด้วยดันออกไปด้วยดันออกไปด้วยจังหวะที่มันดันหมดเป็นไงทีนี้ มันซวยอยู่ตรงนี้แหละ มันจะซวยอยู่ตรงนี้แหละ มันจะซวยหนักตอนนี้แหละ ไอ้วิบากดีหมดเป็นไงเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย หมดเลยคราวนี้พลิกล็อกเลยต่อให้องค์ประกอบดีๆเป็นไงแพ้เลย องค์ประกอบดีขนาดไหนก็แพ้ก็ล้มเหลว พ่ายแพ้หมด เคยเห็นไหมจอมเผด็จการทั้งหลายเนี่ย จอมเผด็จการทักษิณเงี้ยจอมเผด็จการฮิตเลอร์เงี้ย จอมเผด็จการมาโกสเงี้ยเป็นไง ตอนวิบากดีหนุนเป็นไงมีใครทำอะไรเขาได้ไหมไม่ได้เลยใช่ไหม ไม่มีใครทำอะไรเขาได้เลยแต่พอวิบากดีเขาหมดเขาไม่ทำดีเพิ่มทำแต่ชั่วแต่ชั่วแต่ชั่วเพิ่มเขาไม่ทำดีเพิ่มพอวิบากดีชุดนั้นหมดเป็นไง โอ้วิบากดีหมดจากหนึ่งรับแล้วก็หมดรับแล้วก็หมดด้วยใช้แล้วก็หมดด้วยสองวิบากชั่วที่ตัวเองทำนั่นแหละมันดันออกไปดันวิบากดีที่มีอยู่ออกไปเป็นไงหมดไปเป็นไงเรียบร้อยไหม เรียบร้อยเลยแพ้เลยพ่ายแพ้เลย อย่างนี้เป็นต้น แม้แต่เทวทัตทำชั่วทำชั่วไป เป็นไงตอนวิบากดีออกฤทธิ์ตอนวิบากดีที่ยังคุ้มครองอยู่ได้รับภัยอะไรไหมก็ไม่ได้รับใช่ไหมยังได้รับสิ่งดีๆเกื้อหนุนตัวเองอยู่ก็ยังไม่ได้รับโทษภัยอะไรยังเข้าใจว่าทำชั่วนั้นมีรสหวานใช่ไหม โอ้โหทำไม่ดีกับพระพุทธเจ้าทำไม่ดีกับคนนั้นคนนี้ทำร้ายคนนั้นคนนี้โอ้เยอะแยะไปหมดเลย แต่วิบากดีหนุนน่ะเป็นไงได้รับสิ่งเลวร้ายอะไรไหมยังใช่ไหม แต่พอวิบากร้ายทำไปมากๆดันดีออกไปด้วย ดีที่ตัวเองมีอยู่นั้น ดีที่ตัวเองมีอยู่นั้นใช้แล้วก็หมดไปด้วย ใช้แล้วก็หมดไปด้วยวิบากร้ายไปดันดีนั้นออกไปด้วยเป็นไงดีน้อยลงน้อยลงน้อยลง คราวนี้แล้วดีหมดเป็นไงแผ่นดินสูบเลยใครช่วยได้ไหมไม่ได้เลยไม่มีใครช่วยได้เลย เห็นไหมร้ายออกฤทธิ์อย่างเดียว ซวยอย่างนั้นน่ะ มันจะพ่ายแพ้ มันจะพ่ายแพ้ นี่คือสัจจะเป็นเช่นนี้ในโลก พระพุทธเจ้าจึงตรัสตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล คนโง่เขลายังเข้าใจว่ามีรสหวาน แต่บาปไม่ผลเมื่อใดคนโง่เขลาย่อมประสบทุกข์เมื่อนั้น นี่คือความจริงของชีวิตนะอื่นจากนี้ไม่มีอะไรอื่นจากนี้หรอก ส่วนคนดีเป็นไงผู้ที่เพิ่มอริยศีลไปเรื่อยๆนะ ตั้งศีลมากำจัดความอยากตั้งศีลมากำจัดความอยากในวิธีตั้งศีล ตั้งศีลมากำจัดความอยากในเรื่องชั่ว เรื่องดีนี่ อยากเข้าไปไม่มีปัญหาหรอกแต่ทำไม่ได้เมื่อไหร่ให้เลิกอยาก เรื่องดีไหนที่ทำได้อยากเข้าไปอยากเข้าไปแต่ทำไม่ได้เมื่อไหร่เป็นไงมันมีอะไรมาขวางมีปัญหาต่างๆมาขวางมันปิดกั้นเกินปัญหามากเกินเสี่ยงเกิน แตกร้าวเกินมันมีอะไรมาขวางเป็นไง ตั้งศีลเลิกเลย ใช่ไหมเลิกอยากเลยให้ตั้งศีลเลิกอยากเลยอย่าไปอยากอย่าไปอยากอยากเป็นทุกข์ไม่อยากไม่ทุกข์ วิบากร้ายขวางแล้วเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปฝ่าไปไม่ได้ฝ่าไปเป็นทุกข์อยากเป็นทุกข์ฝ่าไปเป็นทุกข์นี้เป็นต้น มันต้องชัด พอวิบากหมดเป็นไงโอ้โหเปิดโอกาสให้ทำดีนั้นได้เป็นไงเรื่องอะไรจะไม่อยากใช่ไหมอยากเข้าไปเลยไม่มีปัญหา <laughs> อยากเข้าไปเลยดีนี่มันเรื่องดีทำไมจะไม่อยากอยากเข้าไปเลยน่าทำน่าทำทำเข้าไปเลย นะ พอวิบากดีออกฤทธิ์แล้วร้ายหมดแล้วดีออกฤทธิ์แล้วเอ้าเอื้อให้เราทำเส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างยังลุยไปได้เป็นไงลุยเข้าไปเลยใช่ไหมเฮ้ยแต่มันเสี่ยงเกินว่ะปัญหามากเกินว่ะ ปัญหามากเกินเสี่ยงเกินเมื่อไหร่เป็นไงหยุดทันทีใช่ไหมพร้อมอยากพร้อมหยุดพร้อมอยากพร้อมหยุดนี่ละพุทธะยังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้มีวสวัตตี ยังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้โอ้โหสุดยอดไหมสุดยอดเลย นี่พุทธะเป็นอย่างนี้ พร้อมอยากพร้อมหยุดได้หมดพร้อมอยากถ้ามันทำได้พร้อมหยุดถ้ามันทำไม่ได้ไม่มีเท่านี้ ทำได้ก็อยากทำไม่ได้ก็หยุดอยู่ไปยากอะไรแล้วชีวิตง่ายๆเนาะ ง่ายแววไวพบโมทุแววไวพร้อมอยากพร้อมหยุด มันแต่ส่วนใหญ่มันพร้อมอยากไม่พร้อมไม่หยุดนี่แหละนะ <laughs> ส่วนใหญ่มันจะพร้อมอยากพร้อมไม่หยุดนี่แหละมันยากกันตรงนี้แหละนะ <laughs> ไอ้ที่มันเห็นว่าได้จะสุขใจชอบใจเนี่ยไม่ได้จะทุกข์ใจไม่ชอบใจเป็นไงมันก็พร้อมอยากพร้อมไม่หยุดนี่แหละมันยากกันตรงนี้แหละ ไม่ว่าเรื่องชั่วเรื่องดี เอ้ยเรื่องชั่วมันต้องพร้อมหยุดเลยเลิกเลยไม่ต้องไปอยาก แล้วก็หยุดเลยโยนทิ้งเลย นะ เรื่องดีเป็นไง ถ้ามันดีนี่พร้อมอยากถ้ามันทำได้ใช่ไหมทำได้พร้อมอยากทำไม่ได้เป็นไงพร้อมหยุด แต่ส่วนใหญ่มันพร้อมไม่หยุดนี่แหละ <laughs> มันเป็นปัญหาตรงมันพร้อมไม่หยุดนี่แหละ <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่ารู้ธรรมในธรรมนะเนี่ยอาจารย์อธิบาย รู้กายในกายเวทนาในเวทนารู้จิตในจิตรู้ธรรมในธรรม รู้ว่าจะเอาธรรมะข้อไหนไปกำจัดกิเลส แล้วก็รู้จักประมาณการกระทำให้พอเหมาะ เขาเรียกว่ารู้ธรรมในธรรม รู้หยุดรู้วางนะรู้อยากรู้อยากรู้หยุดนะรู้เพียรรู้พักรู้เมตตาอุเบกขาอันเดียวกัน เมตตาก็คืออยากนี่แหละอยากในเรื่องดีๆนี่แหละ ทำไม่ได้ก็อุเบกขาก็หยุด <laughs> รู้อยากรู้หยุด รู้เมตตาอุเบกขารู้เพียรรู้พัก รู้อยากรู้หยุด รู้ทำรู้วาง รู้ยึดรู้ปล่อย จะใช้ภาษาไหนก็ได้ ให้เข้าใจ นี่คือสัจจะเป็นเช่นนี้ นะสภาวะให้มันถูกเท่านั้นนะชีวิตไม่มีอะไรทุกข์